안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราเพิ่งไปหาหมอธิติกรมานะคะ ก็คือธิติกรคลินิกสาขาขอนแก่นนะคะ ก็จะใช้ชื่อว่า Castle in the Sky Clinic นะคะ ก็จะเป็นคลินิกของคุณหมอธิติกรที่มาเปิดสาขาที่ขอนแก่นนะคะ อยู่ที่ตลาดจอมพลนะ ก็อยู่ใกล้ๆ มข. นะคะ ก็ไปได้ ทีนี้เราจะมาอธิบายว่าเราไปนะคะ เราเป็นคนไข้ใหม่ไปครั้งแรกนะคะ จะรู้สึกยังไงนะคะ ก็คือไปวันนี้รอบนี้นะคะ มีคือวันศุกร์เนาะของเดือนตุลานะคะ คือมีคุณหมอมีรอบตรวจ 11 โมงนะคะ บ่าย 2 แล้วก็ 17 นาฬิกา ก็คือ 5 โมงเย็นนะคะ แต่เราไปรอบ 11 โมงเนาะ เราก็ไปถึงคลินิกตอนประมาณเกือบ 10 โมงนะคะ แล้วก็ออกจากมอ แล้วก็ไปถึงคลินิกเกือบ 10 โมงแล้วทีนี้ก็ขึ้นไปรอคุณหมอตอนประมาณ 10 โมงครึ่ง แล้วก็รอทุกคนอีกนิดๆหน่อยๆ ก็เกือบ 11 โมงนะคะ ประมาณ 10 โมง 40 อ่ะ คุณหมอก็เข้ามาแล้ว แล้วก็เริ่มคุยนะคะ คุยยาเนาะ อันนี้เป็นภาคคุยยานะคะ ภาคแรกสำหรับคนไข้ใหม่นะคะ ก็คือภาคคุยยา ก็คือมาอธิบายเรื่องยา การใช้ยา การทายานะคะ หมอก็จะพูดอ้างอิงไปว่า มีผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการประทินหน้าเนี่ย ก็จะมีพวกยานะคะ มีเวชสำอาง แล้วก็มีเครื่องสำอางนะคะ ซึ่งเวชสำอางหมอก็บอกว่ามันก็คืออยากจะเป็นยารักษาสิว แต่ว่าคุณภาพมันไม่ถึงนะคะ ก็คือการใช้เวชสำอางไม่ช่วยให้หายสิวนะคะ ก็คือต้องทายาเท่านั้นถึงจะหายสิวเนาะ แล้วนะคะ หลังจากนั้นคุณหมอก็คุยเรื่องยากินนะคะ ยากินคุณหมอก็จะมี 2 รูปแบบสำหรับคลินิกนี้นะคะ คลินิกหมอธิติกรก็คือยาที่เป็นตัวยานี้นะคะ ตัวยาของไอโซเตติโนอินอะไรสักอย่างหนึ่งในไอโซ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นยาสิวเนาะ ยานี้ก็ซื้อไม่ได้นะคะ หาซื้อตามร้านขายยาไม่ได้ เราจะต้องมีใบสั่งแพทย์นะคะสำหรับการซื้อเท่านั้น เพราะว่ามันหนึ่งมันก็มีผลข้างเคียงนะคะ ก็จะอาจจะคอแห้งตาแห้งสำหรับคนที่ใส่แบบว่าคอนแทคเลนส์ปากแห้ง ผิวแห้งอย่างนี้นะคะ ก็อันตรายระดับหนึ่งเนาะ แล้วก็มียาอีกตัวหนึ่งที่ของหมอที่เอาขึ้นมาก็จะเป็นยาเม็ดสีเขียวเหลืองนะคะ แต่อันนั้นเราไม่ได้กินนะคะ เราได้กินยาแค่ตัวเดียว บางคนก็จะได้ยา 2 ตัวนะคะ บางคนก็จะได้ยาตัวเดียว อย่างเราเนี่ยได้ยาตัวเดียวนะคะ ทีนี้คุณหมอก็จะให้ความรู้ครบครบครบก็ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งนะคะ ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มาเช็คหน้าทีละคนเนาะแล้วก็ต้องเปิดแมสออกแล้วก็ให้คุณหมอส่องหน้านะคะ ทุกมุมเลยแล้วหมอก็บอกว่าคือสภาพผิวเป็นอย่างนี้อย่างนี้ต่อหน้าทุกคนนะคะ เออแต่ก่อนหน้านั้นอะก็คือหมอให้ความรู้เรื่องยาเรื่องเครื่องสำอางอะไรเงี้ย หมอก็ด่าแรงนิดนึงนะคะ อันนี้ขนาดยาที่คุยเนี่ยคุยภาคคุยยาเนี่ยไม่ได้คุยกับคุณหมอธิติกรนะคะ แต่ว่าคุยกับคุณหมออีกคนนึงนะคะเราจำชื่อไม่ได้ ก็ยังแบบแรงขนาดเนี้ยแต่ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างนะคะว่าถ้าเป็นคุณหมอธิติกรก็จะแรงกว่านี้เนาะทีนี้มาดูยากันค่ะที่เราได้มานะ วันนี้นะคะเราเสียค่าเสียหายไปทั้งหมด 1,300 บาททาดา 1,300 บาทนะคะ ก็จะมีรายการดังนี้นะคะ รายการอันที่ 1 คือ Acne Soap ก็คือสบู่ล้างหน้าที่เป็นสบู่ อันนี้นะคะคือ Acne Soap เนาะก็จะเป็นดร.ธิติกรคลินิกนะคะ Acne Soap ตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ 100 มิลลิลิตร 100 กรัมนะคะ ราคา 130 บาท ก็ถือว่าถูกนะทุกคนราคายานะ130 บาทนะคะ คุณหมอไม่ให้ใช้โฟมหรือครีมหรือครีมล้างหน้าเจลล้างหน้าอะไรของคนอื่นนะคะ หมอให้ใช้ของหมอเท่านั้นเนาะก็เป็นตัวนี้นะคะตัวที่1เนาะตัวที่2นะคะที่เราได้ก็จะเป็น Derma Cream 1 หลอด Derma Cream น่าจะเป็นตัวนี้นะคะ Derma Cream ตรานะคะ มันเขียนว่า Skin Balancing Cream นะคะ Skin Balancing Cream เนี่ย Skin Balancing Cream นะคะ แต่ในใบเสร็จมันเขียนว่า Derma Cream จริงๆนะ Derma Cream นะคะ แล้วก็มันเขียนไม่เหมือนกันนะเราก็ไม่แน่ใจนะคะ Skin Balance Cream เนาะอันนี้ก็ 105 บาทนะคะ อันนี้ 105 บาท 10 กรัมนะคะขนาด 10 กรัม หมอให้ใช้ให้หมดภายใน 1 เดือนนะคะ ถ้ายาไม่หมดหมอด่านะคะหรือยาหมดก่อนหมอด่า ใช้ดีๆนะคะ ต่อไป Shooting 1 หลอด 0.02 Shooting เราไม่รู้ว่าคืออันไหนชื่อมันไม่เหมือนกันนะทุกคน อันนี้กับอันเนี้ย เนี่ยในเนี้ยมันไม่เหมือนกัน คืออี soothing ที่เราได้นะ มันจะมี soothing ตอนเช้ากับ soothing ตอนเย็นนะคะ ก็คือคุณสมบัติมันก็คือเป็น Soothing Plus ผลิตภัณฑ์มอยเจอไรเซอร์ครีม ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ผลิตภัณฑ์ลดอาการคันจากเชื้อรา ช่วยลดอาการคันที่มาจากเชื้อราบนใบหน้านะคะ คือคุณหมออะเห็นหน้าเราแล้วก็แบบหน้าเราอะมีผื่นๆเต็มเลยเห็นไหมคะ เออ มีผื่นๆผดๆอะ ผดเต็มหน้านะคะ แล้วหมอก็บอกว่า เฮ้ย ทำไมผดขึ้นเต็มหน้าเลยอะ อะไรเงี้ย คันไหม เราบอกว่า ไม่คันนะคะ คือเราไม่ค่อยรู้สึกคันจริงๆเลย ยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเราไม่คันนะ เราก็เลยบอกหมอไปงั้น หมอก็ให้มาสองตัวนะคะ อันหนึ่ง 105 บาท อันหนึ่ง 160 เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมัน 105 บาท อันไหน 160 นะคะ แต่ว่าขนาดเท่ากันก็คือ <coughs> 10 กรัม น่าจะเป็นอันเนี้ย 160 ที่ทาตอนกลางคืนนะคะ อันนี้ตอนกลางวันน่าจะเป็น 105 บาทเนาะ แล้วก็ครีมอันสุดท้ายก็คือครีมกันแดดค่ะ กันแดด SPF 30 SPF 30 PA บวกบวกบวกนะคะ ก็จะเป็น 30 กรัมเนาะ อันนี้ราคา 170 บาทนะคะ อันที่ทา ตัวทามีเท่านี้ เช้าสองนะคะ ก็คือกันแดดกับตัวนี้ ตัวที่เป็น soothing นะคะ ที่เป็นเรื่องคันแล้วก็เชื้อรานะ แล้วก็ตอนเย็นนะคะ เราจะได้อันนี้ ทาอันนี้สองตัว มันเขียนว่าก่อนนอนนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ดิฉันก็ไม่แน่ใจ <coughs> แล้วก็เป็นล้างหน้าอันนี้นะคะ ต่อไปยากินนะคะ ยากินเราจะได้มาหนึ่งตัวนะ ก็คือตัวของ Isartan 10 นะคะ ก็จะเป็นยาเรื่องสิวนี่แหละนะคะ ก็จะทำให้หน้าแห้งเหมือนออกฤทธิ์เหมือนกินเป็นตัวยาเตติโนอินนะคะ เตติโนอินแบบกิน <laughs> นั่นแหละ นี่นะคะ อันนี้ก็จะได้มา 30 เม็ดเนาะ แล้วก็ให้ไปหาหมอก่อนยาหมดนะคะ หมอบอกว่าเผื่อไว้เลย 5 เม็ด แล้วก็มานะคะ แต่ว่าคลินิกข้างล่างบอก 3 เม็ด อะไรนะคะ ก็จะ นี่แหละ เราก็จะไปอยู่ที่ประมาณ 1 2 3 ประมาณนี้ ประมาณนี้ เหลือ 3 เหลือ 4 เราก็จะไปเลยนะคะ ราคาทั้งสิ้นนะคะก็รวม 1,300 บาท อันนี้ 600 630 นะคะสำหรับยา 30 เม็ดก็จะเป็นตัวที่เป็นยากินที่แพงที่สุดนะคะ ก็บางคนก็หมด 1,500 แต่ก็ไม่เกิน 1,700 ประมาณนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 1,300 ถึง 1,700 ประมาณนี้นะคะสำหรับภาคต่อไปเราก็จะได้ไปเดือนหน้านะ ถ้าอัปเดตยังไงเดี๋ยวมาบอกนะคะ บายเอ้าลืมไปหมอมาดูหน้าเราแล้วบอกว่า เนี่ยผื่นเต็มเลย แล้วก็มีรอยสิวเนี่ยเต็มหน้าเลย แต่ว่าหมอไม่ได้พูดเรื่องฝ้าเรื่องกระนะคะ บางคนหมอก็ด่าว่าเออฝ้าขึ้นเต็มหน้าอะไรเงี้ย แต่ของเราไม่ได้มีเรื่องฝ้านะคะ ก็จะเป็นเรื่องรอยสิว แล้วก็สิวผดเล็กๆนะคะ ที่ขึ้นเต็มหน้า หมอบอกว่าผดขึ้นเต็มหน้าเลย แล้วก็ <coughs> สิวอักเสบหมอไม่ได้พูดถึงเลยอะทั้งๆที่มันมีอยู่นะคะ มีให้เห็นเนาะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่หมอก็ไม่ได้พูดถึง ก็รอดูภาคต่อไปนะคะ ภาค 3 ความขาวเนาะ แล้วเราไปความขาวแล้วค่อยไปคุยฮอร์โมนนะคะ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย